นางมโหธรเทวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราโดยคุณเบ็คกี้ รีเบคก้านะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตได้ร่วมพูดคุยนะครับกับนางสงกรานต์ของเรา
สวยงามมากค่ะ
กันสักเล็กน้อยเอาขอเสียงกับคุณเบ็คกี้หน่อยแล้ว
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงคุณได้เห็นใกล้ๆ
สวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ละลายไปหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงดีสวยไหมครับวันนี้
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ลักษณะนี้เรียกว่าสวยแบบตะโกนใช่ไหมสวยมากคุณเบ็คกี้ฮะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตได้คุยกันสักเล็กน้อยปีนี้เนี่ยเรียกว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานสงกรานต์ไอคอนสยามแล้วก็ที่สำคัญคือได้มาเป็นนางสงกรานต์เลยทีเดียวความรู้สึกที่วันนี้ได้มาเป็นนางสงกรานต์ไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างครับคุณเบ็คกี้
ค่ะ
โอ้รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณทางไอคอนสยามที่เลือกหนูให้เป็นหนึ่งในนางสงกรานต์ค่ะ ก็ตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะเป็นปีแรกของน้องเบคเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อปกติคุณเบ็คกี้มีโอกาสได้แบบแต่งกายในชุดไทยอะไรแบบนี้บ้างไหม
ไม่ไม่เลยค่ะ คือตื่นเต้นแบบนับนับวันรอถึงวันเนี้ย เพราะว่าแบบจะได้ใส่แบบชุดไทยแล้วก็มีแบบทองทองเต็มไปหมดเลยค่ะ
อื
ครับ
ม
ก็คืออันนี้ต้องบอกว่าเครื่องทองเครื่องประดับต่างๆผ้ายกทองต่างๆที่คุณเบ็คกี้ใส่อยู่เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะประมาณยี่สิบกว่าล้านได้
ผ้าสบาย ค่ะ ทั้งชุดนี้นะคะ
รู้ไหมครับว่าที่ใส่อยู่ตอนนี้ยี่สิบกว่าล้านบาทได้คุณเบคกี้
สวยงามมากนะคะ
นะแต่ที่สำคัญคือนอกจากมูลค่าคือเป็นเครื่องทองโบราณจริง
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆเนาะวันนี้เลยใส่ออกมาคนสวยใส่ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่สมคุณค่ามากๆคุณเบคกี้ฮะช่วงสงกรานต์ปีนี้หลายคนเริ่มเฉลิมฉลองกันแล้วอย่างคุณเบคกี้เองมีมี
ใช่แล้วค่ะ
plan ส่วนตัวไหมว่าปีนี้ช่วงสงกรานต์อยากทำอะไรดี
อ่าของเบคก็จะมีไปทะเลค่ะ จะพาน้องหมาแล้วก็ไปกับครอบครัวค่ะไป
อืม
relax เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำงานทุกๆวันเลยค่ะ ก็เลยไปพักผ่อนสักหน่อยค่ะ
อ่า
อืม
บางท่านอาจจะไปเดินทางเยี่ยมบ้านไปเล่นน้ำกันเราถือโอกาสพักผ่อน
ใช
vacation ไง vacation
่ใช่ vacation
นะ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าคุณเบกกี้มีโอกาสค่ะอยากจะเชิญเพื่อนๆคนในครอบครัวหรือว่าแฟนคลับค่ะมาเที่ยวงานสงกรานต์ในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้จริงๆมาได้ตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ยินว่าจะมีนางสงกรานต์อีกมากมาย แล้วก็มินิคอนเสิร์ตเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็มาจอยๆกันได้นะคะ
เจ็ดวันแรกสิบถึงสิบหกของเรานี่มีริ้วขบวนทุกวันเลยแล้วก็จะยิ่งยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเลยครับ
ค่ะ
ต้องต้องไม่พลาดแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> มาสาดน้ำกันได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
อ่ะอยากจะให้คุณเบกกี้ฝากผลงานให้ได้ติดตามกันหน่อยแต่ผมเชื่อว่านะส่วนใหญ่วันนี้หลายคนที่มาเนี่ยเขาติดตามกันเหนียวแน่นอยู่แล้วแต่ย้ำสักหน่อยว่าตอนนี้อยากจะให้ติดตามผลงานอะไรบ้างเป็นพิเศษช่วยฝากกับทุกคนหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีเอ่อภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายทำก็ Uranus สองสามสองสี่ นะคะ น่าจะเข้าโรงภาพยนตร์ในปีนี้ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ที่ชื่อว่าปิ่นภักดิ์ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อซีรีส์ Period ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะคะ
อ๋อ
อย่าลืมนะ
ติดตามเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ขออนุญาตเอาพิเศษแล้วกันผมเห็นทุกคนตั้งใจมามากเลย อยากจะให้คุณเบ็คกี้เนี่ยอวยพรทุกคนในช่วงแบบเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยสักหน่อย ส่งท้ายหน่อยฮะ
ขอให้มีความสุขมาก ๆ ในทุก ๆ วันนะคะ ยิ้มเยอะ ๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เอ่อคิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ I wish you the very best in everything you do. Keep healthy, keep safe, and yeah, until we meet again. Love you ค่ะ
โอ้
เอ๊ะ
แค่พูดนี่ครับสดใสไปหมดเลยเนาะ
เริ่มสดใสขึ้นละลายหมดแล้วค่ะตอนนี้สวยมาก
มี มีความสุขตามเลยนะฮะ
ค่ะ
และนี่ครับคือนางสงกรานต์ไอคอนสยามของเราคุณเบ็คกี้ รีเบคก้าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณเบ็คกี้อยู่ประจำที่ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเก็บภาพกันสักครู่หนึ่งนะครับ